คือถอยเป็นขั้นบันไดจริงๆอ่ะต้อง พับขวาพับขวาเสร็จต้องไปพับซ้ายอีกแล้วพื้นที่จำกัด ตรงโถย เขายากชะมัดเลยวะวันนี้ท่านผู้ชม คือ อ๋อมันติดปูนลงไปนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวโยกใหม่ ไม่ไม่เห็นอะไรเลยวะแดดมันแยงตาไว้ แล้วต้องถอยพับขวาไปก่อนแล้วก็ค่อยไปทะแยงซ้ายด้านใน เนี่ย โอ้ดอกมะม่วงพังหมด <laughs> เป็นห่วง ใช่เลี้ยวนี่แหละ ผมชะลอบอกให้รถโครง
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทลพสามพันยี่สิบสาม
รถเอ่อรถรั้วเขา ให้รถรั้วเขาระวังนะเพราะว่าผมจะเบรกอาจจะแบบเกือบจอดอะ เนี่ยเขาจะได้ระวังนะครับเพราะว่าเราจะเลี้ยวตรงนี้ เพราะเขารถหนักส่งลงลงเนินมาเนี่ย
เดินทางต่อไปบนทางหลวงชนบทลพสามพันยี่สิบสามอีก
เราต้องให้สัญญาณเขา
หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร อีก สี่ร้อย เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ไหนอะ อย่าบอกนะเว้ยว่าตรงนั้นอะ เดี๋ยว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  อาจจะได้พุ่งตัวไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวจอดจอดรถด้านซ้ายนี่ลงไปดูก่อน ขอเดินลงไปดูก่อน น่าจะตรงนี้แหละ ใช่จริงๆด้วยนะครับ โอ้โหแคบกว่าที่คิดฮะ แย่แน่ๆ เดี๋ยวขอลงไปดูหน้างานกัน ว่าน่าจะใช่ที่นี่แหละนะครับ เขาจะให้ลงตรงไหนวะเนี่ย อือหือ มาย้ายกองทรายยังไงวะ ทรายละเอียดเนี่ยลงตรงไหนครับ ว่าทรายละเอียดเอาลงกองตรงไหนฮะ ทรายละเอียด ทรายละเอียดเอาลงตรงใด นี่แก โอ้ถอยเข้ามานี่เนาะ ถอยเข้ามา มันต้องถอย ม้วนตรงนี้ไม่ได้มั้งเนี่ย วนอ้อมนะเอออาจจะวนอ้อมเข้ามา ส่งหัวไปนู่นแล้วก็ถอยตรงเข้าไปเออได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ พอได้พอได้ เดี๋ยวค่อยมาปลดหางตรงนี้ก็แล้วกัน อืมน่าจะลงได้อยู่ลงข้างในแน่ๆลง สองแน่ๆ เป็นทางโค้งนะ รถมาไวมากเลย ผมจะปลดหัวกับรถ เดี๋ยวผมจะลองวนเข้าข้างในนี้ดูนะครับ ว่ามันจะได้เรื่องไหม ไปกันเลยจ้าแม่สาวอุ้ย ไปเลยไปเลยนี่เดี๋ยวผมจะลองวนเข้าข้างในดูนะครับ คือมันแทงหัวเข้าแบบนี้ได้หรือเปล่า ไม่น่าจะได้ว่ะ แทงหัวเข้าแล้ววนออก
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
โอ้โหหลิ รู้แล้วหลิเอ้ยมีรถมาเห็นปะ รถมันมักจะมาไวนะครับนี่ จะต้องแทงเข้าแบบนี้ก่อน น่าจะได้นะ ไม่น่าจะติดขัด น่าจะได้ซอกแซกหน่อยหนึ่ง โอ้ยเดี๋ยวดอกลำไยเออต้นต้นอะไรมะม่วง ดอกมะม่วงเขาจะร่วงนะครับ ถอยหน่อยหน่อย โอ้ดอกมะม่วงพังหมด <laughs> เป็นห่วง เดี๋ยวดอกเขาสั่ง นี่แหละรถมันเยอะผมไม่เห็นรถด้านซ้ายเลยว่ะ ไม่รู้ว่ารถจะมาอีกไหมโอ้ยมองด้านหลังไม่เห็นเลยนะ ไม่มีรถมั้ง ความยากมาอยู่ตรงนี้แหละนะครับ อยู่ตรงนี้แหละ นี่ เราต้องถอยพับขวาไปก่อนแล้วก็ค่อยไปทะแยงซ้ายด้านใน เนี่ย ต้องพับขวาไปก่อน นี่แล้วค่อยๆไล่ซ้ายแล้วคือเมื่อกี้เราลงไปดูละเดี๋ยวนี้เรากะเอาใช้วิธีกะเอานะครับแต่มันจะได้เป๊ะนะครับ คือมองด้านซ้ายไม่เห็นแต่เรากะเอา เออเดี๋ยวเดี๋ยวโยกใหม่ ไม่ไม่เห็นอะไรเลยว่ะแดดมันแยงตาไว้ น่าจะได้โยกอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่มองไม่เห็นว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลงไปดูก่อน มันมองด้านซ้ายไม่เห็นเลยนะ ลงไปดูกัน อ๋อมันติดปูนลงไปนะ มันติดด้านขวาเกินนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาเฉียดกองทรายไป รถเก๋งมาอีก อ้าว ชิดซ้ายอุ้ยมองคือผมมองกระจกไม่เห็นเพราะมันสะท้อน เอ่อแดดนะครับเห็นไหม เดี๋ยวลงไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นหน้างานที่ผมไม่ได้มาดูก่อน ล่วงหน้า ข้ามหน่อยเนาะ ครับ เข้าอีกหน่อยนะได้ละมาถูกทางแล้ว โอ้ย ดอกละมะม่วง โถ่ เขายากชะมัดเลยวะวันนี้ท่านผู้ชม คือ มันลำบากนะมันมองไม่เห็นด้านหลังสดๆนะครับ เดี๋ยวลองโยกอีกหน่อยนึง สุดละ เอาละกันเนาะ เอาละครับเนาะ ตึกละ
เอาเอาไปอยู่
มาไปได้ละ
แล้วเดี๋ยวผมพูดมันด้วย
เดี๋ยวผมก็มาเอ็มแล้วข้างพี่เอาโอเคได้ได้ คือถ้าใครมองภาพไม่ออกเนี่ยการถอยวันเนี้ยมันจะเป็นลักษณะเนี่ยท่านี่ถนนใช่ป่ะ ถนนสองเส้น กองทรายและกองทรายหยาบตอนนี้ผมต้องถอยผมถอยไปเงี้ยเงี้ยหักแล้วเข้ามาเงี้ย คือถอยเป็นตัวอย่างนี้เลยงี้งี้เงี้ย ขั้นบันไดเลยอะวันเนี้ยถอยรถวันเนี้ย เช็ด บอกตรงๆโคตรยากวันเนี้ย ไปปลดหางที่ไหนดีวะ มอเตอร์ไซค์มา ถอยปลดตรงนี้ เดี๋ยว รถมันมาไวนะครับถนนสายเนี่ย บ้าชิบ ไปปลดหางก่อนนะครับ ถอยแม่มันเข้ามาด้านในแล้วนะครับ คือถอยเป็นขั้นบันไดจริงๆอ่ะต้อง พับขวาพับขวาเสร็จต้องไปพับซ้ายอีกแล้วพื้นที่จำกัด ตรงอีต้นเนี่ย ต้นมะม่วงเนี่ย โอ้โห เอาไปทางใดดีครับ
เอาเอาขยับออกมา
ขยับเนาะ แล้วเขาแอบทางใดแอบซ้ายแอบขวา
เออเมื่อกี้ครับ
ไม่ยังเนาะขยับมาหน่อยเนาะ ได้ก็เอาไปทางใดเห็น
อ่าเอานี้เลยครับ
แล้วเนาะ <laughs> เป็นงานที่เออเดี๋ยวเห็นไหมท่านผู้ชมดูผมต้องพับขวาเข้ามานะ แล้วก็มาพับซ้ายเข้าอีกนะครับแทงแทงขวาเก้าสิบแล้วแทงซ้ายเก้าสิบอีก สุดจริงๆนะวันนี้มัน รถเยอะด้วยดิ เดี๋ยวผมเอาบินไปให้ลูกค้าแป๊บนึง เรียบร้อย เฮ้ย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  เฮ้ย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  มัน เนี่ยมันอยู่บนถนนน่ะ ลำบากนะครับ เพราะว่า รถมาเยอะนะครับเนี่ย ไปเลยพี่ ไปเลยไปเลย พี่ครับผมก็เจอพี่อยากจะให้ผมไป ผมไปไม่ได้นะเพราะผมต้องต่อหางนะ เดี๋ยวหัวมันจะขวางไว้ เราต้องรีบออกจากถนนสายนี้แล้วนะครับ อยู่นานไม่ได้ละ รถเยอะนะครับ ไปต่อหางก่อนนะจ๊ะ เอาสักขวางถนนเลย นี่เป็นจ็อบที่เออ สำหรับผมมันก็ ไม่ได้มาดูหน้างานนะครับ ถามว่ายากไหมก็ยากนะครับ เพราะเราต้องหักขวาเต็มที่นะครับเมื่อกี้ อย่างที่บอกไปนะครับเราต้องแทงซ้าย ให้เต็มที่เออแทงขวานะครับหักขวาเข้ามาแล้วต้องมาแทงซ้ายตรงนั้นเข้ามาตรงกองนะเห็นปะ ความจริงผมผมไม่กล้าเอาแม่ลงก่อนนะเพราะว่ากลัวมันจะดึงลูกไม่ไหวนะเพราะว่าพื้นที่มัน เป็นที่ต่างเป็นที่ดินแบบนี้นะครับ เราไม่มั่นใจใน พื้นดินนะครับเกิดมัน ฟรีขึ้นมาแล้วก็จบเลยนะครับ ล้อหมุนฟรีขึ้นมานะ สปรินทริ อ่ะจบเกม เรียบร้อยนะครับ <laughs> ครับผม ขอโทษนะพี่ชายเห็นไหมผมต้องหักขวาเข้า แล้วก็หักซ้ายอีกทีอ๋อ จบเรียบร้อยภารกิจ <coughs> เมื่อกี้คุณผมบอกเขาว่า หลบรถผมหน่อยนะ <laughs> ไปไปไป เฮ้ย ออกจากที่นี่ก่อน ถนน รถเยอะนะครับ เอาเรียบร้อยจบภารกิจ กับงาน จ็อบพิเศษนะครับของเฮียส่วน แม่เจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ผมคงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ